อ้าวพ่อหัน โอ้ เนี่ย
อย่างอีก
ขนมมันเสียนติด
ยำปูหมาสดๆ พูดผิดพูดถูกไม่ถูกหวย จะกินทั้งกระดองเลย
หวาน อยากทายอะไรกันเลย
ลืมหวยไปเลย
ลืมหวย มีแต่หอยกับปู
โอ้ย แทงหวยไม่ถูก ออก22
ถือโดนแดกเบิดแก้ม
มันออก22เลยมากินปูแทน
ไอ้เดี๋ยวพิมพ์ก่อน
มันเสียเนี่ย
มาแล้วมามีปลาหมึกมีหอยมากินก่อน
เปลี่ยนมาไหม
เนี่ยปู
มีปลาหมึกกับปีปูไม่หอยหอยมันแพง
มีหอยแก้น
มันแพง
ตัวละ190เลย
พูดมาหน้าพูด
แพงตรงนี้แพง
โดนเป็นแถบ
นี่ตะปู กับอันปลาหมึกละ
ปลาหมึกใหญ่ได้เอว ปลาหมึกใหญ่ได้มันถูกได้ปลาหมึกบ่ใครแพงเลย
ปลาหมึกที่ทุกอย่างละ
มาที่นี่มาทางนี้ไหม มาทางนี้แหละพ่อไล่สดอยู่เนี่ย
มึงจะกินบ่
เอาไปยัง
นี่เนี่ยทางนี้เนี่ยลูกทางนี้เนี่ยทางนี้เนี่ย นั่นแหละ
ปูสด มาก
จะเอ๋เผ็ดนะลูก จะเอ๋ หวยไม่ถูกนะครับ ถ้ารู้ว่ามันจะออก22เนี่ยอย่าออกเลยดีกว่า ลองงวดหน้าเล่นทีเดียว
ซื้อ24
ซื้อ24กับ20กับ29คุณแม่มาเข้าฝัน20แล้วก็29มันออก22ถูกไหมครับ ถูกหรือเปล่าจ๊ะ จะเหลือหรือ งวดนี้ก็ ไม่น้อยนะครับไม่น้อย22นะ เอ้ย มามานี่มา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 โอ้โหปูคำโตโตสดสด จะ อาเซียนพ่อถูกหวยไหม ฮะพ่อถูกหวยไหมลูก
ยังบอกหาสาม
พ่อถึกอยู่ดีพ่อ ถึกแดก
ถ้าไม่ถูกหวย นี่ จะเอ๋
ปูมาก
ยำปูม้านะครับ มาพี่น้อง มาเด้อโอ้ย22 22 22
ไปหาตีนแล้วของ
โอเคชัวร์อะ
มาเอากระทิชชู่มาดิ
ก็จะแง่งเห็นเนี่ย
ให้เขาเห็นให้เขาเห็น โอ้ยโอ้ย สดๆเลยนะฮะสดๆเลยนะ
หวาน
เส้นจิ้มกันเลยลูกอย่าไปจิ้มสีมากินนะมานี่นะ เหม็นนะมานี่เลย เอาน้ำแน่
น้ำนะ
น้ำอะ จะมากินกับพี่อะเดินมานี่
ใครถูกหวยบ้างครับใครถูกไหมหวย อะ ไม่อยากจะเล่า เดี๋ยวจะมาหาว่าเล่าตอนหวยออกแล้วอีก บอกตอนหวยไม่ออกทำไมไม่บอก อย่าไปทำมันลูกไอ้นี่หมาไล่มันมานี่แล้ว
ก็เลยอ่ะ
ฝัน ย่ามาบอก ซื้อไป 2,000 กว่าจะ 3,000 จะเหลือหรือ ออกมา22โอ้เลขไม่ต้องกลับ
มาเด้อมาเด้อไปเลยละ บางสันซื้อยกโล ยำ
ย่ามาบอก
อะไรเสียบัว
ซื้อ20กับ29เด้อ หมดไป 3,000 มันออก22ก็เลยต้องมากินปูอยู่เงี้ย
95เลขบน95
95บ่เสียจักตัว
ว่ามันหมาเห่าบางละ
ตกลูก
เฮ็ดอีน่ะโอ้ย
หมดแล้วนะคะ
หมดแล้วนะคะชิ้นสุดท้ายแฟนสวย ใครแย่งถือว่าอย่างฟิล์มแย่งถือว่าแม่ไม่พิมพ์ว่าแม่ไม่สวย ทีมแย่งทีมก็ว่าแม่ไม่สวย เพราะว่าชิ้นสุดท้ายแฟนสวย
ยัง น่ะ แองเอาลูกผมมาใส่หัวกูไป
กินมันเต็มที่กับ22โอ้ยเอวได้เป็นพัน หอบเหล้าหอบปลาหมึกมาเต็มเลยเว้ย เมื่อคืนตีสามตีสองตีสามหมาหอน เอวมันได้ยินหมาหอนสองสอง เหลือเลย <laughs> มันซื้อ1,000สำหรับใครอยากจะกินนะครับ มาซื้อนะ สดๆอันนี้กินให้ดูเป็นตัวอย่างว่ามันสดจริงๆนะครับเอามายำกินได้เลยสดๆนะ ราคาไม่แพง
มันเบิดมันเบิดมันเบิด
รีบมานะครับรีบมานะเพราะว่าเอามาไม่เยอะนะครับ
ไปลุงกินน้ำเนี่ย
สดๆจริงๆนะเนี่ย
ไปลุงกินน้ำเนี่ยเร็ว ไปลุงกินน้ำ
สดจริงๆ
โอ้ยเขียนตก
มีไข่ด้วย มีไข่ปูมีบางตัวมีไข่ด้วยนะครับ
เปิดนอกนะเปิดนอกนะ ฮะ ไม่มีหลอดเด้ โอ้ย
มาลี
มีไข่ด้วย
อีมองเนี่ยมึงสิบ่พ้นตายหรอกว่ะ
นี่
มาลี
เฮ้ยแต่มึงนะ
เนี่ย
รีบมาซื้อนะครับรีบมาซื้อ ลูกค้ามาแล้วขอพักแค่นี้ก่อนนะ